โอ้ยลมนี่แรงจริงกูนี่กลิ้งเป็นลูกขนุนเลยไอ้ข้างบนน่ะสบายข้างล่างนี่จะตายแล้ว ลืมไปว่าได้เวลาให้อาหารแล้วเนี่ยอะไรอ่ะมึงพกอะไรมาน่ะโอ้ยบ้าเห็นแล้วถามได้ไม่เคยเล่นหรือไงทามากอตอ่ะทามากอตรุ่นใดทำไมสมจริงแท้ ฮะอะไร โอ้โหเอาฝากาแฟมาใช้เป็นหูฟังมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอการเป็นบาริสต้าเนี่ย อะไรซ้ายขวาซ้ายขวาฮุกซ้ายฮุกขวาแยบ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 มาตรงมาตรงนี่ฮุกฮุกซ้ายขวาซ้ายขวาเสยอัปคัตนี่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 ฮะ
เดี๋ยวเจอเดมซี่โรนะ
พอยังยังฮะยอมยังยอมยัง
เดี๋ยว
เจ้าป่ะเจ้าป่ะ
ของจริงนะเข้าคุกวงในนะ
มันยังไงนี่มึงอย่าว่าแต่คุกวงในเลยคุกกะปิกูก็แดกมาแล้วนี่นั่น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 จ้า
ยังไม่หมดเดี๋ยวเจอคุกน้ำปลานะเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังเซเว่นปิดแล้วกันนะ
เป็นไงอาหารอร่อยไหมจ๊ะที่รักเป็นอะไรอะตัวเองไม่พูดไม่จาไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะถ้ากูกระดิกขึ้นมามึงอย่าเอากูไปไว้วัดละ